สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนิสสันนะครับ ปิดการขายแล้ว ผูกล่างก็ได้ลุง
เนี่ยเนาะ
ครับ
จะได้เห็นแดงๆ มีตังค์ด้วย
<laughs>
จะแถมเข้าไปเป็นหมื่น
เป็นยุ่งเลยทีนี้ ปิดการขายแล้วครับ
ของที่วินไม่ต้องมีตัวลากตัวดึงครบหมด ไปใช้เลยไม่ต้องกลัวคนเนี้ย เชื่อผม ไม่ต้องกลัวขาดได้แค่ ถ้ามันขาดก็ขาดแล้วผมไม่ทำแล้ว
แม่พวกจะมาเอายางเขาเนี่ย
ฮะ
พอบอกถ้ามึงขายบอกกูนะกูจะมาเอายางเฮ้ยบ้าหรือเปล่า
ขายรถจะเอายางไง
แม่พูดง่ายจังเลย
พูดง่ายจะเอาอย่าง
เอายางเขาซะเลย เรียนนุ่งเลยเรียนนุ่งเลย
อืม โอเคครับผม
ไฟแดง
เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ปิดการขาย
ของตรงนี้
ขอบคุณลูกค้ามาจากทาง กำแพงเพชรนะครับ การขายเป็นที่เรียบร้อย พอดีเลยเขาจะเลี้ยงไก่
อยู่นู่นไง
ฮะ
หายแล้วหายแล้วไม่เอาไม่เอา
ซื้อ เดี๋ยวสาเลี้ยง
เอาไหมมากินไหม
ไม่กินหนูไอ ไก่
ให้เลี้ยงแต่ไม่กิน
ตอนแรกกินได้ดิเดี๋ยวนี้ชักจะมึนหัวแล้วกินหนังอะ ไขมันนะมั้ง
กินเกี๊ยว8-9ไม้นึงเลย
เออ ผมเป็นแปลกๆแล้วอะตะหลอย
20 บาทครับ เนื้อไหม ครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สนใจ ก็ติดต่อขายรถก็โทรมาได้นะครับผม
ดูซิตัวนี้